สวัสดีครับซุมื้อ กะพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
มื้อนี้เสนอคำว่าไซครับ คำว่าไซออกเสียงว่าไซ สระไอ ไม้มลาย ซอโซ่ครับ ไซ ไม่ใช่ชัยครับ คำว่าไซในภาษาอีสานมีสี่ความหมายครับ ความหมายที่หนึ่งเป็นคำกริยา ออกเสียงว่าไซคือกันครับ หมายถึงตรงรี่ครับ เช่น ควายไซ มาไซ ให้ฟ้าวหนีเด้อสู แล่นไปโลด เปิดสิ้นเปิดดากไปโลด แล้วแต่เถอะ เดี๋ยวมันสิตายเนาะ ย้อนว่ามันไซครับ ความหมายที่สองของคำว่าไซเป็นคำวิเศษณ์ ออกเสียงว่าไซครับ หมายถึงบ้าเลือด หรือว่าคลั่งครับ เช่น หมาว้อ หรือว่าหมาบ้าเนี่ยครับ พวมไซ อย่าไปใกล้มันเด้อสู ฟ้าวแล่นหนี มันสิกัดเด้ คันหมาว้อกัดแล้ว โอ้ บัก 800,000 แล้วสิมารักษากันฉีดยาหลายเข็มครับ ความหมายที่สาม เป็นคำนามออกเสียงว่าไซครับ ไซหมายถึงเครื่องมือดักปลาที่สานด้วยไม้ไผ่ชนิดหนึ่งของภาคอีสานบ้านเฮาครับ ซึ่งก็หน้านี้หน้าฝนครับ ก็ไซเนี่ยครับ สามารถที่สิเอาไปดักปลาได้ครับ บ้านเฮาเนี่ยครับ โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับ ความหมายที่สี่ เป็นคำนามครับ ออกเสียงว่าไซ ไซในที่นี้หมายถึงพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ ใช้ขับปัสสาวะ แล้วก็ฟอกโลหิต แก้โลหิตระดูเป็นลิ่ม ดำเน่าเหม็น ทำให้เจ็บปวดตามท้องน้อยหรือว่าแอวครับ รวมทั้งเป็นยาบำรุงโลหิต ขับฟอกพิษในตับพร้อม นี่คือพืชสมุนไพรครับ ของไซครับ อันหนึ่งคำว่าไซนี่ครับ ยังเป็นชื่ออำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีเด้ นั่นคืออำเภอหนองหญ้าไซครับ อำเภอหนองหญ้าไซนี่ก็ได้ฉายาว่าอีสานตะวันตก เพิ่นโชว์วัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม เกษตร เมลอน และก็โคขุน หนองหญ้าไซใหญ่เบ้อเร่อครับ จึงได้ชื่อว่าอำเภอหนองหญ้าไซ
พ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์ โสดาศรีในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ